โอเคครับผมกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่ที่หน้าเดสก์ท็อปของผมนั่นเองนะครับซึ่ง part นี้ นะครับผมคลิปนี้เราจะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดเซิร์ฟผมกันนะฮะแล้วก็อยากจะประกาศว่าเซิร์ฟผมตอนนี้เปิดให้บริการเหมือนปกติแล้ว นะครับซึ่งมาโอเคเดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการเล่นเซิร์ฟโปเกมอนของผมกันซึ่งเราก็ต้องไปที่ เว็บนี้เลยฮะ นี่เว็บนี้เลยเว็บนี้เลยนะครับผมเราอันดับแรกเดี๋ยวเราเปิด2เว็บนะครับผมคือเว็บ Java กับเว็บ Java กับเว็บอะไรวะกับเว็บเนี่ยเว็บเซิร์ฟผมเนี่ยนะครับอันนี้คือเว็บเซิร์ฟผมนะแล้วก็จะมีเว็บ Java คือเว็บนี้ นะครับซึ่งอันดับแรกก่อนที่เราจะเล่น Minecraft เซิร์ฟผมเนี่ยต้องมี Java 8 ก่อน นะครับอันดับแรกเราต้องไปลบ Java ที่อยู่ในเครื่องเราก่อนนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมพาเข้าไปลบ ผมจะไปลบ Java 8 ตัวเองทิ้งนะฮะ โอเค yes เดี๋ยวมันคลิกเข้าไปลบ yes เดี๋ยวรอก่อนรอมันลบก่อน โอเคตอนนี้คอมผมไม่มี Java ละ อันดับแรกนะครับผมให้เราไปดูก่อนที่เราจะโหลด Java นะเราต้องไปดูก่อนว่าคอมเรากี่บิตนะครับผมคลิกขวาไปที่ My Computer แล้วก็เลือกอันสุดท้ายเลยนะครับผมมันจะเขียนบอกว่านี่64 บิตนะครับผมซึ่งมันจะมี 64 กับ 32 นะครับซึ่ง ถ้าเราเป็น 64 บิตเนี่ยเดี๋ยวผมขยายจอให้ดู ถ้าเราเป็น 64 บิตเนี่ยให้เราดาวน์โหลดอันไม่ใช่ดิ อันนี้ครับผม อันนี้นะ นี่นะ อันนี้เนี่ยครับผมส่วนถ้าเราเป็น 32 บิตเนี่ยให้เราดาวน์โหลดอันนี้ เนาะสองอันนี้นะครับผมหรือว่า เนี่ยเอางี้ง่ายๆถ้าเราเป็น64 บิตเนี่ยมันจะมีเขียนอยู่ว่า64 64ถ้าเราเป็น32มันจะเขียนว่า86นะครับให้เราโหลดอันไหนก็ได้ขอให้เป็น86ก็พอแต่ผมจะโหลดอันนี้เนาะก็คลิกดาวน์โหลดไปเลยแต่ว่าก่อนคลิกไม่อ๋อลืมก่อนที่จะคลิกดาวน์โหลดนะครับผมอย่าลืมติ๊กตรงนี้ด้วยนะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ติ๊กปุ๊บแล้วก็กดดาวน์โหลดเลย นะ โอเค แล้วก็มันก็จะดาวน์โหลดให้เราครับแล้วก็รอสักครู่เนาะ ของผมเป็น64นะครับผมส่วนใครเป็น32ก็ไปโหลดอีกอันนึง มันก็เหมือนกันนั่นแหละมันโหลดไปเลยเหมือนกันนะครับแล้วก็ มาที่หน้าเว็บนะครับผมไปที่ดาวน์โหลดเกมแล้วก็คลิกดาวน์โหลดไปเลย มันจะเข้ามาหน้านี้ครับผมแล้วก็กดดาวน์โหลดปุ๊บมันก็สามารถดาวน์โหลดให้เราซึ่งแต่ผมโหลดมาแล้วผมเลยไม่อยากจะโหลดอีก นะครับผมสมมุติถ้าเราโหลดมาเสร็จแล้วเราก็จะได้2ตัวนี้ นี่ อันนี้คือ Java ที่ผมให้โหลดเมื่อกี้ส่วนนี้คือตัวเกมเซิร์ฟผมนะครับอันดับแรกเราต้องลง Java ก่อนฮะ กด yes ไปเลยเดี๋ยวรอลง Java ก่อน Java ไม่น่าจะลงนานนะ กดแค่นี้แหละครับแล้วก็นั่งรอครับผมไม่ได้ทำอะไรยากเลยลง Java เนี่ย เนาะเสร็จหรือยัง โอเคเรียบร้อย แล้วก็ตามด้วยลงตัวเกมครับผมทีนี้ก็กดไปเลยไม่ต้องไปห้ามไปเปลี่ยนที่ติดตั้งนะ ห้ามไปเปลี่ยนที่ติดตั้งเซิร์ฟเวอร์นะครับผมให้เรากดไปเลยห้ามไปเปลี่ยนเด็ดขาดนะครับมันก็รอโหลดแป๊บนึง โอเคโหลดเสร็จแล้วนะครับผมจะได้เป็นตัวนี้มานะครับผมแล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับมันบอกว่า Java มึงไม่มีเอควายแป๊บนึง ขอดูก่อนผมโหลด Java อันไหนวะ ดู Java ก่อนตัวเองก่อน Java เอา Java 7เดี๋ยวแป๊บนึงผมเอา Java มาผิด แป๊บนึงนะ <laughs> ผมเอา Java มาผิด ไม่ใช่อันนี้เหรอเดี๋ยวผมเอาลากออกมาผิด อันนี้บ้าเอ้ยนี่ อันนี้เมื่อกี้ผมไปเอา Java เก่าที่ตัวเองเคยโหลดไว้มาใส่นะ ทุกคนก็ติดตั้งตามปกตินั่นแหละฮะแต่ผมกดผิดไง หาไม่ได้ดูเวอร์ชันเลย ลากออกมาผิดอัน โอเคแล้วก็กด next ไปเลยเมื่อกี้มันบอกว่าไม่ถ้าเราไม่มี Java มันจะขึ้นแบบนั้นแต่อันนี้ Java 8 ผมบอกสอนวิธีโหลดไปแล้วนะ แล้วก็รอมันดาวน์โหลดครับก็ค่อนข้างที่จะโหลดนานอยู่นะก็ว่าอยู่ทำไมมันโหลดเร็วจังวะ ก็ว่าอยู่ทำไม Java มันโหลดเร็วจังวะ <laughs> ผิดปกติ ก็งงอยู่เอ๊ะทำไมมันโหลดเร็วผิดปกติจังวะ เดี๋ยวรอกันครับผมมันรอสักครู่รอสักครู่จนกว่ามันจะขึ้นหลายคนนะครับผมถามว่าพี่เวฟครับทำไมช่วงนี้พี่เวฟลงคลิปน้อยจังทำไมพี่เวฟไม่ค่อยลงคลิปเลยนะครับช่วงนี้แม่ไม่สบายนะครับก็ต้องขอประทานโทษกันด้วยนะจ๊ะ นะครับโอเคเดี๋ยวเราผมลงเสร็จละ เดี๋ยวลองเข้าเซิร์ฟลองเข้าเซิร์ฟกันโอเคคลิกทีนี้ รอบนี้ได้ครับผม แล้วก็ใส่ชื่อ ปึ๊บ แล้วก็รหัสนะครับผมรหัสนี้แล้วแต่นะครับผมอันนี้รหัสเนี่ยใส่ชื่อรหัสแล้วก็กดเข้าร่วมเกมเลยง่ายๆนะครับแต่หลายคนอาจจะว่าพี่เว็บครับใช้ ID แท้หรือเปล่าไม่ครับผมเรามาที่หน้าเว็บเหมือนเดิม ไปที่ระบบสมาชิกครับผม ไม่ ออกจากระบบก่อนเดี๋ยวจะว่ามันโหลดเสร็จละ เดี๋ยวออกจากระบบก่อนแป๊บนึงโอเค <laughs> มาที่ นี่ครับผมสมัครสมาชิกแล้วก็ใส่ชื่อเลยชื่อผมจะชื่อว่า H H O O H ละกันแล้วก็ตามด้วยรหัสครับผมอันนี้รหัสแล้วแต่เราจะตั้งนะครับผม แล้วก็อีเมลนี่ก็ใส่ไปเลยครับผม อีเมลปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตามด้วยชื่อแม่ของฉันนะฮะแล้วก็ใส่ไป456นะครับผมแล้วก็อันนี้ก็พิมพ์ตามที่มันบอกให้พิมพ์นะครับแล้วก็กดสมัครสมาชิกนะครับผมมันก็จะขึ้นว่าสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วแล้วก็มาลองใส่ดูนะครับว่ามันจะใส่ได้หรือเปล่าเนาะ โอเครหัสปุ๊บปุ๊บเข้าสู่ระบบดิ เข้าได้ตามปกติ เนาะแค่นี้ก็เสร็จสิ้นแล้วก็สามารถเข้าไป เข้าสู่ระบบอันนี้ได้นะครับผมแล้วก็ไปพิมพ์เลย H H O O แต่ว่าผมเข้าไม่ได้นะเพราะผมเปิดโปรแกรมอัดคลิปอยู่มันจะทำให้ ตัวโปรแกรมเนี่ยดับนะครับเราก็กดเริ่มไปเลยแค่นั้นนะครับผมหลายคนนะครับผมที่เป็น ปัญหากดเริ่มแล้วมันก็ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะครับก็กดเริ่มแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับมีวิธีแก้2วิธีครับคือแรมคุณเนี่ยจะต้องแรมคอมนะผมแนะนำว่าถ้าจะเล่นเซิร์ฟผมต้องมีแรมคอมอย่างน้อย4กิก นะครับผมแต่ว่าถ้าใครมีน้อยกว่านั้นสัก2กิกเดี๋ยวผมจะลองหาวิธีแก้ดูก็คือเข้ามาตรงนี้ครับ เปิดมาก่อนเราไปที่ตัวเลือกครับผมตัวเลือกเนี่ยตัวเลือกเนี่ยสังเกตว่ามันจะเขียนเป็นอย่างนี้ให้ใช่ไหม แต่ให้ผมให้เปลี่ยนนะครับเป็นอันนี้แล้วกันนะครับถ้าใครเล่นแล้วแหลกนะอันนี้ถ้าใครเล่นแล้วแหลก ปึ๊บปึ๊บนี่เป็นอย่างนี้2048 2048แล้วก็กด save ไปเลยแล้วเราก็เล่นปกติแต่ถ้าใครแบบ run เซิร์ฟไม่ติดก็เอาเป็นเหมือนเดิมแหละครับ ถ้าใคร run ตัวเกมไม่ติดนะแล้วก็เปลี่ยนเป็นอันนี้ 1024 1024 เนาะก็เซฟแล้วก็กดเล่นแค่นั้นแหละนะครับผมก็ไม่มีเลยมาก ส่วนถ้าใครถ้ารันยังรันไม่ติดอีกก็ไม่รู้ว่าจะแก้ยังไง ก็ต้องดูที่ Java ให้ถูกต้อง แล้วก็เลือกตัวเลือกตรงนี้ให้เป็น 1024 ด้วยนะครับแต่ว่าถ้ายังเข้าไม่ได้อีกก็ ต้องดูที่คอมต้องน่าจะเป็นที่คอมเราแล้วแหละนะครับผมอ่ะโอเคครับผมก็คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน ก็ฝากด้วยนะครับผม Minecraft เซิร์ฟเวอร์ VKF นะครับผม ใช่ป่าวะ ไม่ใช่ VK V เออ VKF ป่าวะ ชื่อเซิร์ฟเพียเหรอวะVKF ป่าวะ เออจำไม่ได้ช่างมันแล้วกันนะครับผมก็นี่เอาชื่อนี้แล้วกันนะครับ VVFwave Kung นะฮะ ก็ฝากเซิร์ฟด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับผมที่รับชมก็ เข้ามาเล่นกันเยอะๆด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวจะรู้ว่าเซิร์ฟมันจะ lag ไม่ lag ก็วันนี้แหละมึงเอ้ย <laughs> ลาก่อน